อังกฤษต้อนรับทรัมป์ด้วยความเย็นชา ไร้พรมแดง และนายกไม่มาต้อนรับ ข่าวสารและบทวิเคราะห์ของร้านมายองมีประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ และแชร์กับร้านมายอง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะ และถ้าหากสนใจสินค้าของร้านมายอง สามารถเข้าไปชมและสนับสนุนพวกเราได้ที่หน้า profile ของร้านมายองเลยนะ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญ ที่จะทำให้ร้านมายองมีพลังในการนำข่าวสารที่น่าสนใจ มานำเสนอในรายการต่อไป เมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา โดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐ ได้เดินทางกลับมาเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งถือเป็นผู้นำสหรัฐคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ได้รับเกียรติ state visit ถึง 2 ครั้ง แต่การต้อนรับครั้งนี้กลับแตกต่างจากที่เคย โดยสื่อและนักวิเคราะห์ต่างมองว่า เป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนจากรัฐบาลอังกฤษ แม้ว่าพิธีการจากทางราชวงศ์จะยังคงจัดเต็มตามธรรมเนียม ทั้งขบวนรถม้า การแสดงบินของเครื่องบิน Red Arrow ร่วมกับเครื่องบิน F-35 ของสหรัฐ และงานเลี้ยงอาหารค่ำสุดหรูที่ฮอลล์เซนต์จอร์จ แต่สิ่งที่หายไปอย่างเห็นได้ชัดคือพรมแดงและนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์ โดยตรง สตาร์เมอร์เลือกที่จะส่งรัฐมนตรีต่างประเทศเยเวตคูเปอร์ มาทำหน้าที่แทน ซึ่งต่างจากการต้อนรับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกีแห่งยูเครนเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งสตาร์เมอร์ถึงขั้นออกมาต้อนรับและกอดทักทายต่อหน้ากล้องอย่างอบอุ่น สัญญาณทางการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง สื่อหลายสำนักเช่นทรัมป์เดอะมิเรอร์และอัลจาซีราต่างวิเคราะห์ว่าการต้อนรับที่ดูไม่สมมาตรกันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นสัญญาณที่สะท้อนให้เห็นถึงความห่างเหินระหว่างรัฐบาลของสตาร์เมอร์กับทำเนียบขาวในยุคทรัมป์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทรัมป์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่อาจสร้างความขัดแย้ง เช่นการกล่าวหาเซเลนสกี้ว่าเสี่ยงต่อการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 และภาพถ่ายที่เขามีท่าทีใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย การตัดสินใจของรัฐบาลอังกฤษในครั้งนี้ยังถูกมองว่า เป็นการลดทอนความสำคัญของการต้อนรับ เพื่อลดแรงเสียดทานทางการเมืองในประเทศที่กำลังเผชิญวิกฤตภายใน ทั้งจากคะแนนนิยมของสตาร์เมอร์ที่ลดลง การลาออกของเจ้าหน้าที่ และการประท้วงจากกลุ่มต่อต้านทรัมป์ที่ชื่อว่า Stop Trump Coalition อังกฤษบนทางสองแพร่ง ในทางกลับกันทรัมป์ยังคงใช้ท่าทีที่ประนีประนอม โดยกล่าวบนเครื่องบิน Air Force One ว่า ผมรักอังกฤษมาก และชื่นชมสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 ว่าเป็นสุภาพบุรุษที่สง่างาม อย่างไรก็ตามในทางการทูตคำพูดหวานๆอาจไม่เพียงพอ เมื่อการกระทำของเจ้าภาพได้ส่งสัญญาณที่ตรงกันข้าม สถานการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าอังกฤษกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ละเอียดอ่อน ระหว่างการรักษาความสัมพันธ์พิเศษกับสหรัฐในฐานะพันธมิตรที่สำคัญที่สุด ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังไม่ให้ภาพลักษณ์ที่ใกล้ชิดทรัมป์กลายเป็นภาระทางการเมืองในประเทศ ดังนั้นการเยือนครั้งนี้จึงอาจถูกจดจำไม่ใช่จากความยิ่งใหญ่ของพิธีการ แต่จากอุณหภูมิที่เย็นชาในการต้อนรับผู้นำที่เคยได้รับเกียรติเป็นคนแรกที่ได้เยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการถึง2ครั้ง แต่กลับต้องพบกับประตูเหล็กที่เย็นชาแทนพรมแดงที่ปูรอ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ร้านมายองนำมาวิเคราะห์และเล่าให้ฟังกันในวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ